ถ้าหากมันยังออกมาไม่ได้ก็เป็นความผิดของมันเอง ป่านนี้คงจะตายไปแล้วล่ะมั้ง เจ้าบังคับให้พวกข้าออกมาจากที่แห่งนั้นโดยการใช้ยันระเบิดยังมีหน้ามาพูดอีกอย่างนั้นเหรอซุนหวูข้าไม่เคยทำให้เจ้าโกรธแค้น ทำไมเจ้าจะต้องมาใส่ร้ายข้าเช่นนี้ด้วยเล่า แม่นางซุนหวูแม้ว่าเจ้าจะเป็นสาวงาม แต่ข้าไม่เคยคิดเลยว่าหัวใจของเจ้าจะคล้ายดั่งงูพิษ วิหารแห่งผู้สืบทอดเกิดระเบิดด้วยตัวเอง แล้วเจ้าจะมาหาว่าพวกข้าทำสิ่งเหล่านั้นได้ยังไงกันเล่า เอิมใช่แล้วพลังของพวกข้าอยู่เหนือกว่าเจ้า แล้วทำไมพวกข้าถึงจะต้องทำเรื่องนั้นด้วยเล่า เจ้าพวกไร้ยางอาย ถ้าหากเกิดอะไรขึ้นกับศิษย์น้องอูฉิงมันไม่จบแค่นี้แน่ ศิษย์น้องซุนหวูรอข้าด้วย เฮ้อสมควรตายแล้ว พวกเรารีบไปหาอาจารย์กันเถอะ เจ้าเชื่อในสิ่งที่แม่นางซุนหวูพูดหรือไม่ ระดับพลังของพวกเขาอยู่เหนือกว่านางมาก แล้วทำไมถึงจะต้องใช้ยันระเบิดด้วยเล่า ยันระเบิดที่ท่านปู่ของข้าสร้างปราดยุทธห้องที่แปดก็ยังไม่อาจจะต้านทานได้เลย แล้วคนอย่างอูฉิงจะต้านทานได้ยังไงกันเล่า สิ่งที่ซุนหวูพูดเป็นความจริงหรือไม่ เรียนท่านอาจารย์สิ่งที่ซุนหวูพูดเป็นความจริงเจ้าค่ะ ถึงจะเป็นแบบนั้นแต่ตาประทับสวรรค์อมตะเป็นสถานที่พิเศษข้าไม่อาจจะทำอะไรได้ ส่วนเรื่องหยาเฟยเจ้าอย่าพูดถึงมันอีกต่อไปเลย เออแต่ว่าออกไปได้แล้ว เออแต่ศิษย์น้องอูฉิงอย่าเป็นอะไรไปเลยนะ ข้าคิดไว้แล้วว่าท่านจะต้องไม่ปล่อยให้ข้าตายลงไป เพราะข้าคือผู้ร่วมชะตากรรมเดียวกับท่าน
เจ้าช่างกล้าหาญและฉลาดยิ่งนัก แต่ว่าเจ้าพ่ายแพ้ เพราะฉะนั้นข้าจะให้รางวัลในส่วนของข้า
สองวันต่อมา แม่นางซิ่วจูได้มาทั้งหมดเจ็ดสิบตาประทับยุทธสมกับเป็นอัจฉริยะจริงๆเลย เออดูนั่นสิอัจฉริยะจากหมู่เกาะสังหารอมตะ ซิ่วจูเจ็ดสิบตา หย่าเฟยเก้าสิบเจ็ดตา มู่หลงว่านเจ็ดสิบตา จ้านเฟิงเก้าสิบตา บัดซบข้าได้น้อยกว่าหย่าเฟยอย่างนั้นเหรอ ศิษย์น้องข้าเสียใจเรื่องศิษย์น้องอูฉิงด้วย แต่เจ้าจะต้องเข้มแข็งนะ เอิมข้าเข้าใจแล้ว ศิษย์น้องข้าจะทำให้ทุกคนชื่นชมในตัวของเจ้า เออนี่มัน ซุนหวูหนึ่งร้อยแปดตา เออหนึ่งร้อยแปดตาประทับยุทธอย่างนั้นเหรอ มากกว่าพวกข้าหลายเท่านัก ศิษย์น้องเจ้าไปเอามันมาจากที่ไหนกัน หรือว่าเจ้าจะรู้วิธีหามันอย่างนั้นเหรอ นางไปเอาตาประทับยุทธมาจากที่ใดกันนะ ข้าได้รับตาประทับยุทธมาจากศิษย์น้องอูฉิง ไม่ใช่ว่าพวกท่านดูหมิ่นเขาอย่างนั้นหรอ หลังจากนี้ต่อไปพวกท่านก็อย่ามายุ่งกับข้าอีกเลย หา อะไรนะ แม่นางซุนหวูได้รับตาประทับยุทธมาจากคนที่ชื่อว่าอูฉิงอย่างนั้นหรอ ไม่คิดเลยว่าแม่นางเซี่ยยี่และแม่นางตงเซี่ยจะมองไม่เห็นอัจฉริยะเช่นนั้น